คนไทยทั้งประเทศเนี่ย ผมเชื้อเชิญทุกคนเลยนะให้เริ่มต้นวางแผนเกษียณก็คือควรวางแผนทางการเงินเรื่องเกษียณเนี่ยก่อนอายุสี่สิบจุดเริ่มต้นสำคัญมากก็คือหนึ่งต้องตั้งใจ
ตั้งแต่ อืม
ตั้งใจที่จะวางแผนแต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จแน่ๆเลย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์มีองค์ประกอบ
อืมอืม
ตัวตัวที่สำคัญมากๆคือตัวเรา
คือคือตัวเรา
วินัย
อ่า
แล้วก็ความความมุ่งมั่น
แก่ก่อนรวย คงไม่มีใครอยากจะเป็นแบบนี้ จะดีกว่าไหม ถ้าเรามาวางแผนกันตั้งแต่เนิ่นๆ วันนี้มาคุยกับกูรูของเรา คุณวิโรจน์ตั้งเจริญ นายกสมาคมนักวางแผนการเงินไทย สวัสดีค่ะพี่วิโรจน์
สวัสดีครับคุณหลิน
ค่ะ พี่วิโรจน์คะ เห็นหน้าพี่แล้วเนี่ย เรื่องที่จะต้องถามนี่ก็คือเรื่องการวางแผนการเงินเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ อยากถามอย่างนี้ว่าทำไมเราต้องวางแผนการเงิน มันสำคัญยังไงคะ
สาเหตุหลักๆที่เราต้องวางแผนการเงินเพราะว่าใน ช่วงชีวิตของเราอะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจนถึงลมหายใจสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่า
อืม
ทุกสิ่งอย่างเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องเงินนะเป้าหมายต่างๆในแต่ละช่วงวัยมันก็จะมีเป้าหมายหลากหลายมากแต่ทุกเป้าหมายเนี่ยมันต้อง
อืม อืม ใช้เงิน
ใช้เงินมาเป็นตัวเชื่อมนะเพื่อไปถึงเรียกว่าแหละสิ่งที่เราตั้งใจไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนทางการเงินเนี่ยมันก็มาเลยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ
อืม อืม
นะเหมือนเป็นสะพาน
อืม
นะให้เราข้ามจากจุดหนึ่งไปยังจุดที่เราตั้งใจที่เราอยากจะฝันไว้อยากได้บ้านอยากซื้อรถอยากส่งลูกเรียนหนังสืออยาก สร้างครอบครัวอยากจะเตรียมเงินไว้ดูแลสุขภาพร่างกายนะ
อืม
เตรียมเงินไว้ใช้ตอนเกษียณรวมถึงเรื่องของการส่งต่อให้กับทายาทในอนาคตอะไรแบบ
อ่าค่ะ ค่ะ คนที่มีหนี้ อย่างหนึ่งแหละ คนที่มีรายน้อย รายได้น้อยก็อย่างหนึ่งแหละ
ครับ
และคนที่มีรายได้มาก แต่ว่าเราก็ไม่รู้ค่าใช้จ่ายเขาเยอะแค่ไหนนะคะ
ครับ
คนสามประเภทนี้เขาจะมีการวางแผนการเงินที่แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
หลักการนะผมคิดว่าเหมือนกันแต่เป้าหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่ต่างอย่างสมมุติผมแยกก่อนคนลำดับแรกเนี่ยคนมีหนี้ซึ่งเป็นแบบโห
อืม อืม คนมีหนี้ อ่า
ส่วนใหญ่ของประเทศไทยเลยนะตอนนี้
ใช่ ค่อนประเทศเลยอ่ะ
เรียกว่าหนี้ครัวเรือนถือว่าสูงมากนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นหนี้เนี่ย ความที่เขาไม่สบายใจสูงสุดเนี่ยมันกลับไม่ได้ไปอยู่ที่ที่เรื่องของการเตรียมเงินเพื่อเกษียณ
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าความเป้าหมายที่สำคัญของเขาตอนนี้คือทำยังไงให้หนี้มันให้หมด
ใช้หนี้ <laughs> ใช้หนี้ให้หมด
ทำไงถึงจะลดหนี้ให้หมดมัน เขาจะได้มีความกำลังในการที่จะเดินต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของกลุ่มคนที่เป็นหนี้เนี่ยผมก็
อืม
ส่งเสริมนะให้
ค่ะ
เข้าไปอยู่ในโครงการแก้หนี้โดยเฉพาะแรงผลักดันของทางแบงก์ชาติ
อืม อืม
นะซึ่งทางสมาคมเราเองเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะของการที่จะส่งบรรดานักวางแผนทางการเงิน
อืม
ซี เอฟ พี นะครับหรือแม้กระทั่งที่ปรึกษาทางการเงิน
อืม
เอ เอฟ พี ที เนี่ยเข้าไปร่วมในโปรเจกต์นี้
อืม
เพื่อลงไปให้ แนวทางให้ความรู้เราก็จะไปช่วยกลุ่มนี้ให้เขาสามารถ ลดภาระหนี้ลงได้
อืม
เพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้ววันหนึ่งถ้าเขากำจัดหนี้ที่เป็นดอกเบี้ยสูงออกได้หมด
อืม
วันนั้นน่ะเขาก็จะเริ่มมีขีดความสามารถในการออม ตรงนั้นเราก็ถึงจะ
อืม
เอ่อเรียกว่าสร้างแผน
อืม
ให้กับกลุ่มกลุ่มแรกนี้เนี่ยไปสู่เป้าหมายต่างๆโดยที่จะไม่ละเลยสิ่งที่สำคัญหลังจากที่ปลดหนี้แล้วเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
ผมว่าเรื่องที่สำคัญมากที่สุดก็คือทำยังไงให้ให้เมื่อเราหมดแรงทำงานหรือไม่มีใครมาจ้างเราเนี่ย
อืม
สามารถใช้ชีวิตเกษียณได้ได้อย่างพอเพียง
อืม
คนที่มี รายได้น้อยมีเงินจำกัดเนี่ยยิ่งต้องวางแผน
อืม อืม
เพราะว่าเราจะได้แบ่งเงินที่มันมีความจำกัดเนี่ยไปสู่สิ่งที่สำคัญ
อืม
เราจะได้เตือนเราเองว่าเอ้ยเงินที่เราหามาได้ในแต่ละวันในแต่ละเดือนเนี่ย เราควรจะเอาเงินไปใช้จ่ายในสิ่งใด
อืม
เพราะว่า ทุกวันเนี่ยทุกเดือนเราหาเงินมาได้ก้อนหนึ่งเราต้องแบ่งเงิน
อืม ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งไว้ใช้สร้างความสุขปัจจุบันแต่อีกส่วนหนึ่งต้องห้ามลืม
ค่ะ ค่ะ
เอาไปเพื่อเป้าหมายหรือความสุขในอนาคตซึ่งมันเยอะแยะมากมายแล้วแต่ช่วงวัยคือถ้าวางแผนปุ๊บเนี่ยเราเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่ถูกเรียกว่าอะไรอะกลยุทธ์ทางการตลาดที่ใช้อารมณ์เป็นตัวดึงเราเข้าไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนทางการเงิน
อืม อืม อาอาๆอืม
ก่อน มันจะสามารถทำให้เรารู้ได้เลยว่าเงินที่เรามีอยู่เนี่ยมันควร กับระดับความฝันประมาณไหนแล้วก็เราก็จะรู้เลยว่าอันไหนเงินเงินควรใช้เงินไม่ควรใช้
อา
ไอ้ที่ไม่ควรใช้แล้วก็เอาไปไว้สำหรับสิ่งที่จำเป็นที่มันกำลังจะมาถึงใน
อืม อืม
อนาคตห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าหรือแม้กระทั่งตอนที่เราเกษียณไปแล้ว
อืมอืม
มีรายได้มากนี่ผมคิดว่าก็ก็ยังมีความจำเป็นต้องวางแผนนะ
อืม
บางคนบอกก็เงินพออยู่แล้วใช้ทั้งชาติก็ไม่น่าจะไม่น่าจะหมด
อืม อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องวางแผนผมคิดว่า มีมีหลายเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นเหนือความคาดคิดนะครับมันอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรเข้ามาแล้วทำให้ฐานะการเงินเราสั่นคลอนไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินทั้งหมดที่อุตส่าห์สร้างมา
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่ได้มีการวางแผนการเรียกว่าการจัดการความเสี่ยงและประกันที่ดี
อืม
พอทรัพย์สินสูญหายความมั่นคงเราก็หายไปด้วยนะครับรวมถึงเรื่องของการ
หายไปด้วยอืม
ดูแลเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วย
อืม อืม
นะครับดูแลเรื่องของทายาทบางคนมีเงินเยอะถ้าไม่ได้วางแผนเรื่องของการส่งมอบให้สู่ทายาทเนี่ยเรื่องการจัดการมรดกวางแผนมรดกเนี่ยผมก็เห็นหลายครอบครัวก็
อา อืมอืมอืม แตกแยกกันเลยนะ
แตกแยกกันเลย
<chuckles> ตอนเนี้ย
นะ
แต่ว่านะคะพี่วิโรจน์จุดเริ่มต้นอะไรอ่ะคือคือสิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำก่อนที่เราจะคิดว่าเราจะไปวางแผนเราต้องเตรียมตัวเยอะไหมคือกังวลว่ามันจะต้องมีอะไรค่าบริการเยอะหรือเปล่ากับนักวางแผนการเงิน
ผมคิดว่าการบ้านหลักๆเลยเนี่ยก็คือหนึ่งต้องต้องเซตจากความตั้งใจ ที่แน่วแน่
อันดับแรกเลยนะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราแบบ
อ่า
ไม่ได้ตั้งใจจริงในการทำอ่ะมันไม่มีทางสำเร็จแบบเอ้ยมาลองลองคุยดูอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราก็จะไม่ได้ไม่ได้ลงมือทำอย่างจริงจังจุดเริ่มต้นสำคัญมากก็คือหนึ่งต้องตั้งใจ
อืม อืม อืม
ตั้งใจที่จะวางแผน
ค่ะ
นะครับและเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเอ่อ
อืม
ต้องมีความไว้ใจ
อืม
ตั้งใจไว้ใจไว้ใจนักวางแผนการเงิน
อืม
นะเพราะว่าเขาถูกเรียกว่า ถูกสร้างมา แบบมืออาชีพในระดับสากลนะเป็นมาตรฐานสากลเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องเอ่อข้อมูลมันจะรั่วไหลไปไหน
อืม รั่วไหล ข้อมูลที่ต้องเราต้องเตรียมก่อนที่จะไปวางแผนการเงินมีอะไรบ้างอะ
ก็หลักๆเลยก็คือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเราเนอะ
เช่น
เช่นเอ่อเรา
รายได้เงินเดือน
อ่า อ่ามีรายได้เท่าไหร่มีรายจ่ายประเภทอะไรมีรายได้กี่ทางเช็คหมดนะเงินฝากธนาคารมีกี่ธนาคารดอกเบี้ยเท่าไหร่ต้องจดดอกเบี้ยนะ
อ่า จดดอกเบี้ยด้วยเหรอแล้วแล้วแล้วเครื่องพงเครื่องเพชรอะไรพวกนี้เอาด้วยป่ะ
ใช่ครับ เอาหมด
เอาหมดเลยเหรอฮะ
เอาหมดนะเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยตอนที่ซื้อเนี่ยอย่างเพชรอย่างเงี้ยตอนซื้อซื้อเพราะว่า
อืม มันสวยนะ
เรียกว่าอะไรเอามาใส่เพราะ
เออ
เป็นของประดับสวยแต่ในที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ ไม่มีค่าเหรอ
มันมันขายแล้วมันอาจจะไม่ได้สตังค์
อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยการที่เราเอามาจดไว้ก่อน
ม
แล้วนักวางแผนทางการเงินอาจจะหาหาแผนในการที่จะ
หามูลค่า
ย้ายจากทรัพย์สินเนี่ยไปเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นพวกของสะสมต่างๆนะ
อืม อืม
พวกนี้จดหมดนะครับเงินสด
อืม
สินทรัพย์เพื่อการลงทุน
อืม
นะครับมีหุ้นอยู่ที่ไหนมีกองทุนอะไรบ้างมีพันธบัตรมีประกันชีวิตกี่ฉบับ
ประกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ค่ะ
นะมาดูว่าได้มีความคุ้มครองครบถ้วนแล้วหรือยัง
อืมอืม
นะครับ ดูเรื่องมีเป็นข้าราชการก็ต้องมีกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการไปเลือกนโยบายแบบไหน
อืมอืม ค่ะ
มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยตอนนี้เป็นเท่าไหร่เงินสะสมเท่าไหร่สมทบเท่าไหร่
อืมอืม
มีบ้านกี่หลังมีรถกี่คันทำประกันไว้หมดแล้วยัง
ค่ะ อืมอืม
นะครับ ฝั่งหนี้สิน
มีเท่าไร
ให้จดหนี้ทั้งหมด
อา
พร้อมอัตราเงินดอกเบี้ยเงินกู้ เพราะว่าเวลามาเจอนักวางแผนทางการเงินบางทีเราบอกว่าเอ้ยอยากจะวางแผนเกษียณเนี่ย
อืม
นักวางแผนทางการเงินเขาจะดูเรื่องของการบริหารจัดการสินทรัพย์ด้วยนะ
อืมอืมอืม
คือเราบอกอยากวางแผนเกษียณแต่เขาจะดูด้านอื่นด้วยถ้าไปเป็นหนี้เนี่ยเขาก็จะ เรียกว่าเคลียร์หนี้ดอกเบี้ยสูงออก
อ๋อค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอยู่เป็นหนี้ไปด้วยแล้วก็ไปลงทุนด้วยเนี่ยลงทุนยังไงก็ไม่ชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่เป็นฝั่งหนี้เนี่ยเราพยายามจะลดหนี้ที่ที่มัน
อืม อาค่ะ
ทำให้เป็นตัวถ่วงของความมั่นคงทางการเงิน
อืม อา
ฝั่งสินทรัพย์นักวางแผนทางการเงินก็พยายามที่จะให้สินทรัพย์เนี่ยมันเติบโตสูงขึ้นโดยเฉพาะพวกสินทรัพย์เพื่อการลงทุนต้องดูว่าเขามีคนที่อยู่ในอุปการะไหม
อืม ๆ อา คนอุปการะด้วย
ถ้าใช่ครับเพราะมันจะเป็น burden
ค่าใช้จ่าย
ทำงานอดิเรกอะไรลักษณะงานทำงานและเสี่ยงภัยไหม
ค่ะ อา ค่ะ
พวกนี้มาประเมินความเสี่ยงหมดมาเช็คเรื่องของ แผนเกษียณ
ค่ะ
นะตั้งใจจะเกษียณอายุเท่าไหร่
อา
นะแล้วเกษียณแล้วจะ อยากจะใช้เงิน
ต่อเดือนเท่าไร
ประมาณเดือนหนึ่งเท่าไหร่แล้วคุณมีกองทุนอะไรบ้างที่คุณจะเก็บไว้เกษียณ
อา อื ม ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เก็บข้อมูลมาเนี่ยเราก็จะเก็บข้อมูลทั้งเรื่องของการจัดการความเสี่ยงของลูกค้าว่ามีอะไรบ้าง
อืม
นะมีแผนการลงทุนอะไรมีสินทรัพย์เพื่อการลงทุนอะไร
อืม อืม
มีแผนเกษียณอะไร
อืม
เหล่านี้เราเอามาประกอบแล้วออกเป็นเรียกว่าคำแนะนำให้กับลูกค้าในเบื้องต้นก่อน
อ๋อค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงว่าตกลงแล้วคุณลูกค้าเนี่ยคุณหลินเนี่ยตั้งเป้าหมายในชีวิตจากนี้ไปเนี่ย
อืม
มีฝันอะไรบ้าง
อืม
เราก็มาเขียนกัน
ค่ะ
แล้วเราก็จะมาดูสำรวจว่าไปข้างหน้าเนี่ยจากนี้ไปเนี่ย คุณหลินจะมีเงินออม
ได้ตามฝันไหม?
ต้องดูก่อนว่ามีเงินออมเท่าไหร่ก่อน
มีเงินออมเท่าไรก่อน
อ่า step เราก็จะรู้ว่าเอ้ยเออเราไม่รู้เลยเออเวลามาคุยกับที่ปรึกษาทางการเงินนักวางแผนการเงินเราจะรู้แล้วอีกสองปีข้างหน้าเราจะมีเงินประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อ
แล้วเราก็ไปดูว่าไอ้ฝันที่เราฝันเนี่ย มันแมทกันไหมพอเราฝันใหญ่เกินไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอ๋อรู้ตั้งแต่วันนี้เลยนะว่า
อา
เราบีบมันลงเพราะว่าความสามารถเราไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นมีบ้านหลังใหญ่เป็นภาระเราก็มีบ้านหลังเล็กลงแถมตอนนี้อย่างก่อนที่จะซื้ออะไรเนี่ยนักวางแผนทางการเงินเขาจะประเมินนะจริงๆแล้วเราควรซื้อหรือเช่าแต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันเป็น
อืม อืม อืม
ทรัพย์สินที่มันมีความเสื่อมค่าสูงและเร็ว
อืม
เวลาขายต่อมือสองเนี่ยแล้วมันราคามันตกเนี่ยพวกเนี้ยนักวางแผนทางการเงินก็จะไม่ไม่ค่อยสนับสนุนสิ่งสำคัญคือเราจะดูขีดความสามารถในระดับการออมของแต่ละคนเนี่ยมีแบบถ้ามีกำลังมากอยากทำอะไรทำแต่เราก็จะมีคำเตือน
ไม่แนะนำ <chuckles> อืม ๆ ๆค่ะ ค่ะ อืม
เป้าหมายที่สูงสุดของแต่ละคนตอนนี้ผมคิดว่า คนไทยทั้งประเทศเนี่ย ผมเชื้อเชิญทุกคนเลยนะให้เริ่มต้นวางแผนเกษียณ
อืม
ต้องเตรียมเงินให้พอ เพียงพอต่อตอนที่เราหมดภาระหน้าที่ควรวางแผนทางการเงินเรื่องเกษียณเนี่ยก่อนอายุสี่สิบแต่ถ้าเริ่มได้ตั้งแต่
ตั้งแต่
ตอนช่วงชีวิตที่เริ่มทำงานเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่สุดยอดมากในวันนี้ถ้าเรามีโอกาสได้แบบทำแผนการเงินให้เราเรารักคนใกล้ชิดไหมล่ะถ้าเรารักลูกรักหลานรักคนใกล้ชิดเราหมดเราอย่าไปสร้างให้เราเป็นภาระงั้นทำยังไงเราก็ต้องเตรียมตัวเราให้พอก็อย่างที่คุณหลินคุยอะครับว่าระหว่างทางมันมีปัจจัยที่ไม่แน่นอนโดยเฉพาะปัจจุบันตอนนี้
อืม ภาระ อืม อืม
อัตราเงินเฟ้อสูง บางทีเราประเมินไม่ถูกว่าเอ้ยเราเก็บเงินใช้สักหมื่นหนึ่งสองหมื่นเนี่ยปัจจุบันตอนเนี้ยเออน่าจะพอแต่สองหมื่นปัจจุบันตอนนี้มันอาจจะไปซื้อของได้แค่ครึ่งเดียว
อืม
ตอนที่เราเกษียณจริงๆ
แต่พี่วิโรจน์คะ ในระหว่างทางถึงแม้ว่าเราจะวางแผนการเงิน ระหว่างทางที่เรา อยู่เนี่ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิต เช่น วันหนึ่งอาจจะตกงานหรือวันหนึ่งเรามีลูก
ครับ
หรือวันหนึ่งเรามีคนที่จะต้องรับผิดชอบภาระมากยิ่งขึ้น ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแผนได้ไหมอะ
ครับ อันนี้เป็นเป็นจุดที่ผมบอกว่าจำเป็นที่จะต้องมีมี ซี เอฟ พี
ไว้ตลอด
ครับคืออย่างน้อยเนี่ยมันเอาเป็นที่ปรึกษาเราในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
นะแบบแผนที่เราทำมามันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดนะอย่างกรณีเรื่องของ accident ตกงานอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามีนักวางแผนทางการเงินอ่ะอย่างน้อยกว่าก่อนตอนก่อนที่คุณหลินจะวางแผนเกษียณเนี่ย
อืม
เขาจะเตรียมเรียกว่าแผนฉุกเฉินไว้ให้ก่อน
อ๋อ
คือคนทุกคนน่ะ การที่จะไปเริ่มลงทุนจะไปวางแผนอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะเตรียมให้
อืม
ดูเขาจะประเมินความเสี่ยงเรา
อืม
ว่าเราควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยประมาณเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอุบัติเหตุตกงานปุ๊บเฮ้ยมันยังมีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยเตรียมไว้ให้เราสมมุตินะผมยกตัวอย่างเตรียมไว้หกเดือน
อืม อืม
หกเดือนเนี้ยก็ต้อง มีเป็นเวลาที่เราอาจจะสามารถหางานใหม่ได้
อืมอืม
แต่ก็เขาก็จะวิเคราะห์ไปถึงอาชีพนะอย่างปัจจุบันตอนนี้ถ้าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหาร
อืม อืม
โรงแรมมันมีบทเรียนจากโควิดครั้งที่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ
กลุ่มนี้เราจะให้เขาสำรองฉุกเฉินเนี่ยสิบสองเดือน
อืม
เพราะว่าอย่างอย่างครั้งที่แล้วถ้าสำรองหกไม่พอนะเพราะบางบริษัทแบบปิดแบบ
อืมใช่ค่ะ ปิดนานเลย
ปิดนานเลยแล้วก็บางทีหายไปเลยอย่างเงี้ยอย่างน้อยเรามีเงินสำรองไว้เราก็จะไม่ไม่เดือดร้อนแล้วเราก็จะมีกำลังในการที่จะไปหางานใหม่
ใช่ อะไรคือความสำเร็จของการวางแผนการเงิน
มันไม่มีความสำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีโอกาสที่จะ เข้าใกล้เป้าหมายที่เราตั้งไว้แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จแน่ๆเลย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์มีองค์ประกอบ
อืมอืม
ตัวตัวที่สำคัญมากๆคือตัวเรา
คือ คือตัวเรา
วินัย
อ่าค่ะ
แล้วก็ความความมุ่งมั่นความผิดพลาดมันมาจากการที่เราล้มเลิกกลางคัน
การวางแผนการเงินแต่ละบุคคลเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเล่นๆที่เราแบบวางแผนปุ๊บ แล้วพอทำไม่ได้ก็ปล่อยมันไป วินัย ความอดทน ความมุ่งมั่น ของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้การวางแผนการเงินของเราเนี่ย ใกล้เคียงหรือประสบความสำเร็จได้สูงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วิโรจน์มากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะที่มาแนะนำในสิ่งดีๆให้พวกเรา
ด้วยความยินดี
ค่ะ แล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ